จุดที่เราต้องเข้าใจว่าจุดที่เราเอาเนี่ย มันอยู่จุดไหน ที่เป็นหมอนรองหรือเปล่าผมพิสูจน์ให้ดูนะ ทีนี้มันจะล้างไปถึงเส้นหลัง ขึ้นหัวเนี่ย มันก็คือเส้นเมนคือเส้นหลัง เพราะฉะนั้น หลังจากเคลียร์ขา เอาคนไข้นอนตะแคงแล้วก็ไล่เส้นหลัง จนถึงคอถึงโค้งคอ เนี่ยไปศีรษะ เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ที่เรา ปวดลงแขน แขนปวดปวด นะชาได้เลย แขนเอาไหม
ช้านี่เป็นมาเหมือนเนาะ
เอาไหม
เหมือนแล้วครับ เหมือนแล้ว ปัญหา
เคยนุ้ย
แล้วอ๋อ
โอ้มาตามนาเยอะเลยเนาะ
เคสหมูนี่ลูกศิษย์แก้มาได้สักคนนะ
ขอเป็นผู้ชมที่ดีกัน ขอเป็นผู้ชมที่ดี
อาจารย์ไม่เสียนาทีลูกศิษย์ไล่ชั่วโมง ลูกศิษย์ไล่ชั่วโมงก็ยังไม่นิ่งเลยแก้ยกได้
กั้นอยู่ไหน
คืออะไรก็
ไปดูว่าเจ็บ
อันนี้ปวดนี่เส้นเมนทั้งนั้นนะครับ
ได้ไหลหาย
เนี่ยเส้นเมนทั้งนั้นเลย ที่เขาปวดนิ้วก้อยเนี่ยเราไล่ตรงนี้เลย กดเส้นนี้ให้ได้นะครับ เนี่ยปวดนิ้วก้อยนะปวดมานิ้วก้อยกดเส้นนี้ นะฮะกดเส้นนี้เลย เห็นไหม เนี่ยถ้านิ้วก้อยเข้ามาขนาดนี้ปล่อยแล้วลงละ
อาจารย์เนี่ยเป็นก้อนตรงนี้เลยอาจารย์
เป็นก้อน เห็นไหม อันนี้เป็น อันนี้ต้องไปกระแทกแล้ว
ครับกระแทก
ไปกระแทกนี่มันเป็นผิดรูปไปละ ก็ไม่เป็นไร เพราะมันแก้ไม่ได้ อันนี้มันล็อกไปละ แต่เราจะไล่เส้นให้มันเลือดมาเลี้ยงท่านเอง